今天和林老师来学家庭吧มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนเรื่องครอบครัวกันเถอะ
同学们你们好สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เราเจอกันที่คลิปที่ 3 แล้วนะ สนุกใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ค่ะ มีแขกพิเศษคนสำคัญถึง 2 ท่าน เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นใคร ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเรามาให้แนะนำตัวกันเลย เริ่มค่ะ
你好，我叫จุดหนึ่ง你好，我叫จริงใจ
วันนี้ค่ะ เหล่าซือจะมาสอนในหมวดคำศัพท์ของครอบครัว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะคำว่าคุณพ่อ คุณพ่อในภาษาจีนจุดหนึ่งคะ เราเรียกว่าอะไรคะ
爸爸
อีกหนึ่งรอบค่ะ
爸爸
ใช่แล้วค่ะคำว่าคุณพ่อพูดว่า ป้าป่ะ เด็กๆพูดตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ ป้าป่ะ จริงใจคะ แล้วคำว่าคุณแม่ล่ะคะ พูดว่าอะไรในภาษาจีนคะ
妈妈
อีกหนึ่งรอบค่ะ
妈妈
เก่งมากๆค่ะ พูดตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ มาม่ะ มาม่ะ จุดหนึ่งคะ แล้วคำว่าพี่ชายในภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงคะ
哥哥
อีกหนึ่งรอบค่ะ
哥哥
ถูกต้องแล้วค่ะ พี่ชายในภาษาจีนเราจะพูดคำว่า เกอเกอ อีกหนึ่งรอบนะคะ เกอเกอจริงใจคะ แล้วพี่สาวในภาษาจีนเราจะพูดคำว่าอะไรคะ
姐姐
อีกหนึ่งรอบค่ะ
姐姐
เก่งมากๆค่ะ พูดตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ พี่สาวในภาษาจีนเราจะพูดคำว่า เจียเจีย อีกหนึ่งรอบค่ะ เจียเจีย จุดหนึ่งคะ แล้วน้องชายในภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงคะ
弟弟
อีกหนึ่งรอบค่ะ
弟弟
เก่งมากๆค่ะเด็กๆ น้องชายในภาษาจีนเราจะพูดคำว่า ตี้ติ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตี้ติ จริงใจคะ แล้วน้องสาวในภาษาจีนเราจะพูดคำว่าอะไรคะ
妹妹
เก่งมากๆค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ
妹妹
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ น้องสาวในภาษาจีนเราจะพูดคำว่า เมยเมย อีกหนึ่งรอบนะคะ เมยเมย จุดหนึ่งคะ แล้วภาษาจีนคำว่าคุณปู่เราพูดคำว่าอะไรคะ
爷爷
อีกหนึ่งรอบค่ะ
爷爷
เก่งมากๆค่ะ ในภาษาจีนคุณปู่เราพูดว่า เย่เย่ อีกหนึ่งรอบนะคะ เย่เย่ จริงใจคะ แล้วคุณย่าในภาษาจีนเราพูดคำว่าอะไรคะ
奶奶
อีกหนึ่งรอบค่ะ
奶奶
เก่งมากๆค่ะ คุณย่าในภาษาจีนเราพูดคำว่า นายนาย อีกหนึ่งรอบนะคะ นายนายจุดหนึ่งคะแล้วในภาษาจีนคำว่าคุณตาเราพูดคำว่าอะไรคะ
ไหว้กง
อีกหนึ่งรอบค่ะ
ไหว้กง
เก่งมากๆเลยค่ะในภาษาจีนคุณตาเราจะพูดคำว่าไหว้กง อีกหนึ่งรอบนะคะ ไหว้กงจริงใจคะแล้วในภาษาจีนคุณยายเราจะพูดคำว่าอะไรคะ
ไหว้โผ
อีกหนึ่งรอบค่ะ
ไหว้โผ
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆคะตบมือให้กับน้องๆทั้งสองคนหน่อยค่ะ เด็กๆ คะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในส่วนของคำศัพท์เรื่องครอบครัวแล้วเราซื้อค่ะมีหนึ่งเกมมาฝากเด็กๆค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เด็กๆ คะเกมวันนี้ค่ะเราซื้อจะให้เด็กๆดูรูปภาพซึ่งเรามีกันทั้งหมด3รูปภาพค่ะจากนั้นให้เด็กๆเลือกรูปภาพที่ถูกต้องตามคำที่เราซื้อบอกนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่1ก่อนเลยนะคะ ป้าปะ ป้าปะ รูปภาพที่1รูปภาพที่2หรือรูปภาพที่3คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเก่งมากๆรูปภาพที่3นั่นเองค่ะ ข้อที่2มาม่า มาม่า รูปภาพที่1รูปภาพที่2หรือ รูปภาพที่3คะ ถูกต้องค่ะรูปภาพที่2นั่นเองข้อที่3เกอเกอ เกอเกอ รูปภาพที่1รูปภาพที่2หรือรูปภาพที่3คะ เก่งมากๆค่ะรูปภาพที่3นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่4เจียเจีย เจียเจีย รูปภาพที่1รูปภาพที่2รูปภาพที่3ถูกต้องค่ะรูปภาพที่1นั่นเอง ต่อไปค่ะข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆไหว้กง ไหว้กง รูปภาพที่1รูปภาพที่2หรือ รูปภาพที่3คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะรูปภาพที่2นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้เล่นเกมกันไปแล้วสนุกใช่ไหมคะเราซือหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนนะคะสำหรับวันนี้เราซือพี่จุดหนึ่งและน้องจริงใจขอลาไปก่อนนะคะใจเจียน